นี่เราเริ่มต้นจาก ต้นเล็กๆขึ้นมาเลย ตั้งกระเพาะขึ้นมาแล้วก็มาปลูก ความแตกต่างมันจะเกิดขึ้นมาน่าอัศจรรย์ที่สุดอะ ไม่น่าเชื่อนะมะเขือสี่เดือน ทั้งนั้นเรามาถ่ายตอนเล็กๆเล็กๆเล็กๆเราก็เริ่มมาเรื่อยๆมันมากเกินนะฮะหลวงพี่ ผมว่า ถ้าสัมมาอะระหังหมดนี่เราประเทศไทยจะขายแต่มะเขือเปล่าเนี่ย นี่มันเป็นการแตกต่างที่ว่า มันแตกต่างมากๆกับการที่เราไม่ให้สัมมาอะระหัง กับสัมมาอะระหัง อันนี้จุดเริ่มต้นที่เราอยากจะรู้ว่าการสัมมาอะระหังจาก ต้นเล็กๆเลย แล้วเราทำไปเนี่ย มันเป็นผลยังไง มันแตกต่างไหมกับไอ้ที่เรามาทำทีหลัง อันนี้มันเป็นการแตกต่างที่เหลือเชื่อกันเกินไปเหลือเชื่อมากๆ เพราะแค่4 เดือนมะเขือนี่ท่วมเราแล้ว ใช่ไหมท่วมตัวคนละเพราะธรรมดามะเขือ4 เดือนนี่ยังฮะแค่หัวเข่าแค่นั้นเอง ไอ้การแตกต่าง ผลที่ออกมาผลผลิตที่ออกมา ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะพูดได้ไหมว่ามันเป็นอานุภาพของสัมมาอะระหัง นะถ้าหากไม่เชื่อก็มาเปรียบเทียบและปลูกกัน นะต่างคนต่างไร่อีกคนใช้อีกคนไม่ใช้ลองดูแต่อีกคนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยตอนนี้ไถทิ้งไปแล้ว ไร่นู่น เขาดันทิ้งไปแล้ว เพราะว่ามันตายหมด แต่คนที่ใช้อีกเจ้าหนึ่งที่ว่าปลูกกันคนละอาทิตย์แค่นั้นเองเขายังเก็บอยู่ ยังได้ทั้ง200-300 โล แต่อันนี้ไร่เนี้ย ที่เรามาเราอยากรู้ว่าสัมมาอะระหังเนี่ยมันเป็น สัจจะจริงไหม แล้วคนที่ใช้เนี่ยถ้าใช้ด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือความขยันหมั่นเพียรมันจะดีแค่ไหน อันนี้เราไม่ต้องพูดแล้วฮะไม่ต้องเปรียบเทียบแล้วแค่4 เดือนนี่ก็300 โลนี่ก็โห เหลือเชื่อละ คือมันไม่ใช่จำเป็นแต่มะเขือนะครับอย่างอื่น เราก็ลองทดลองอย่างถั่ว น้องชายไปทดลองเขาก็ดี แต่นั้นเขาไม่มีป้ายอะไรเขาไปเขียนป้ายติด เอาเขาก็ดีมากถั่วเขา เพราะหลายๆคนก็เอาไปทำกันก็ดี แต่เนี่ย สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำให้เห็นว่านี่ส่วนเป็นจริง ของจริงมันเป็นนี้นะ แต่ของที่เราทำมาก่อนๆน่ะถึงคุณจะปลูกยังไงก็แล้วแต่มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ มันเปรียบเทียบกับสัมมาอะระหังเนี่ยไม่ได้เลย จะว่ามันเป็นพันธุ์ที่ว่าต้องไปเอามาใหม่ไม่ใช่ พันธุ์ก็พันธุ์เดียวกัน เพาะก็เพาะที่เดียวกัน
ดินเดียวกัน
ที่เดียวดินก็แค่เนี้ย
น้ำเดียวกัน
ดินเดียวกัน
ดินน้ำเดียวกัน
ครับ จริงๆเราบอกเอ้ยเราใช้ตัวนี้นะ มะเขือถึงดีอย่างนี้นะ ถ้าไม่ใช่คุณไปดูได้ตรงนี้เขาไม่ได้ใช้ได้ตรงนี้เขาไม่ได้ใช้ แต่ถ้าคุณใช้คุณจะได้ดีอย่างนี้ คือ เขาขอพันธุ์เราก็โอเคไป แต่คุณต้องใช้สัมมาอะระหังนะนี่มะเขือสัมมาอะระหังนะ เราไม่ได้หวงว่าเม็ดพันธุ์เนี่ยเอาไปปลูกไม่ได้นะ ไม่ใช่ เราไปให้แค่สื่อ
เราไปขออย่าง
แต่ว่าเราต้องการให้เขาไปใช้สัมมาอะระหัง เพื่อจิตใจหรืออะไรของเขาก็จะได้ดีขึ้น
ก็มีความสุขขึ้น
แค่นั้นแหละครับ แต่ถ้าคุณดูเคสมะเขือดูเคส แตงโมดูเคสอะไรทุกเคสอะ ที่ว่าถ้าคุณทำตัวนี้ได้ ผมว่าคุณได้อยู่ได้ฮะอยู่ได้